กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ CoachKeyboardZ ครับ หงแดงสนมิดฟิลด์ลีกพระรองครับเสริมทัพก่อนปิดตลาดสื่อเมืองผู้ดีนะครับตีข่าวว่าหงแดงลิเวอร์พูลเตรียมคว้าตัวนักเตะแดนกลางดีกรีทีมชาตินอร์เวย์ครับของสโมสรในลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษมาร่วมทัพก่อนตลาดจะปิดครับหลังมีข่าวนักเตะเดี้ยงไปหลายรายครับ จากการที่หงแดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษประสบปัญหานักเตะตัวหลักบาดเจ็บพร้อมกันหลายคนครับ ทำให้มีการคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูล น่าจะหานักเตะเข้ามาเสริมทัพก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดลง โดยตกเป็นข่าวกับนักเตะชื่อดังหลายคนครับ โดยล่าสุดนะครับยอร์กเชียร์โพสต์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษครับรายงานข่าวว่าแม้ก่อนหน้านี้ jurgen klopp กุนซือใหญ่ของทีมลิเวอร์พูลจะออกมาปฏิเสธตลอดว่าไม่มีแผนใช้เงินในการหานักเตะเข้ามาเสริมทัพอีกแล้ว แต่เมื่อทีมตอนนี้ครับเจอปัญหานักเตะเจ็บทำให้อาจต้องหานักเตะมาเสริมทัพโดยเฉพาะนักเตะในแดนกลางครับรายงานยังระบุอีกว่าหงแดงให้ความสนใจในตัวซันเดอร์เบิร์กกองกลางทีมชาตินอร์เวย์ของสโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมดังจากศึก football แชมเปี้ยนชิพอังกฤษโดยพร้อมจะควักกระเป๋าคว้ามิดฟิลด์ไปร่วมทีมก่อนปิดตลาดซื้อขายนักเตะยุโรปซึ่งจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ราว35ล้านปอนด์ครับหรือคิดเป็นเงินไทยนะครับก็ประมาณ 1,500 ล้านบาทครับ สำหรับซันเดอร์เบิร์กครับมิดฟิลด์วัย24 ปีย้ายมาจากทีมแก๊งสโมสรในลีกเบลเยียมครับในช่วงเดือนมกราคม 2020 โดยมาอยู่กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโดยค่าตัว 22 ล้านปอนด์ครับหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 943 ล้านบาทซึ่งถือว่ามีส่วนสำคัญในการพาทีมลุ้นเลื่อนชั้นโดยฤดูกาลที่แล้วครับช่วยทีมเข้ารอบเพลย์ออฟแม้ว่าจะไม่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับแต่ซันเดอร์เบิร์กก็ยังเป็นกำลังสำคัญของทีมในการลุ้นเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดในปัจจุบันครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาเพื่อคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ1 ไลค์ 1 แชร์จากทุกท่านนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเราครับท่านสามารถกด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ